กับรอบรั้วสน.นะคะก็สืบเนื่องมาจากหลังจากทางที่กรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยเขาก็มีการจัดระเบียบร้านค้าแผงลอยนะคะบริเวณถนนมหาราชก็ตั้งแต่มีท่าเตียนแล้วก็ท่าราชวรดิตด้วย
ครับ
นะคะซึ่งปรากฏว่าการจัดพื้นที่ค้าขายใหม่ให้กับผู้ค้าเนี่ยวันนี้เราจะไปดูนะคะว่าชีวิตของความเป็นอยู่ของคนที่เขาเคยค้าขายตรงนั้นเป็นยังไง
ครับ
แล้วเสียงสะท้อนประชาชนเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะติดตามได้จากคุณสุชาดาแก้วนางค่ะ
ครับผม
เราอยู่เนี่ยเป็น10 ปีแล้วอ่ะจู่ๆมาไล่คือคุณบอกว่าคุณจัดระเบียบ ให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้อะไรเงี้ยฮะจัดระเบียบไม่ใช่จัดระเบียบครั้งนี้แบบว่าเหมือนกับว่าไล่เลิกคือคืนความสุขอ่ะพี่คืนความสุขแต่ยัดเยียดความทุกข์ให้พ่อค้าแม่ค้ามันเหมือนกับว่า เราแบบพูดแล้วน้ำตาจะไหล
วันขายได้ไม่ถึง100ผมก็ตายแล้ว ที่ผมขายอยู่ท่าช้างนี่ขายมา10 กว่าปีแล้ว แล้วต่างชาติก็มาซื้อรองเท้าของเราเองเราผิดเองเงินจะได้สะพัดเข้า ใช่ไหมฮะเห็นผมบางทีเห็นไกลผมก็บอกอ้าวลุงไปขายที่ไหนยังไม่มีที่ขายเลย
จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกจัดระเบียบบริเวณรอบๆสนามหลวงนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อนจากการจัดระเบียบในครั้งนี้มากค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าทางกรุงเทพมหานครเองนะคะจะจัดพื้นที่ใหม่ให้กับพวกเขาแล้วแต่พื้นที่เหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าค่ะ วันนี้ค่ะเราจะไปคุยกับผู้อำนวยการตลาดกรุงเทพมหานครค่ะว่าเขาจะแก้ไขกับปัญหานี้อย่างไรค่ะ
นายชัยณัฐ เจติยานุวัฒน์บอกทีมข่าวของเราว่าหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครจัดระเบียบพื้นที่ร้านค้าแผงลอยที่ตั้งขายบริเวณทางเท้าของถนนมหาราชตั้งแต่บริเวณท่าช้างจนถึงท่าเตียนทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครก็ได้จัดพื้นที่ค้าขายใหม่ให้แก่ผู้ค้า 4 จุด จุดแรกบริเวณตลาดนัดธนบุรีเขตทวีวัฒนาจุดที่ 2 ตลาดเทวราชเขตดุสิตจุดที่ 3 ตลาดรัชดาภิเษกเขตธนบุรีและจุดสุดท้ายคือตลาดราชบูรณะ โดยผู้ค้าที่ตั้งแผงลอยอยู่บริเวณถนนมหาราชมีทั้งหมด 400 รายมีผู้ค้าที่แสดงความจำนงย้ายมาที่ตลาดใหม่ประมาณ 10 ราย ซึ่งนายชัยณัฐเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าเข้าใจเหตุผลของทางผู้ค้าที่ไม่ย้ายมายังพื้นที่ใหม่ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดให้แต่ก็อยากให้เข้าใจทางกรุงเทพมหานครที่ต้องการคืนพื้นที่ให้กับประชาชนคนอื่นที่ใช้พื้นที่บริเวณทางเท้าด้วย
มีการเจรจามา
2 เดือนที่แล้วแล้วนะ3 เดือนที่แล้วที่จะให้ผู้ค้าเนี่ย ในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ออกจากพื้นที่ ต้องเคลียร์ก่อนว่าอันนี้คือในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์คือท่าช้างท่าพระจันทร์ แล้วก็บริเวณไอ้ตรงท่าเตียนท่าราชวรดิตอ่ะอันนั้นอ่ะคือเป็นแผงจรกรุงเทพมหานครเมื่อจัดระเบียบแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ว่าให้คุณเลิกขายไปอย่างเดียวกรุงเทพมหานครก็ถ้าเกิดผู้ค้าสามารถโยกย้ายไปขายที่อื่นได้ ก็โยกย้ายไปขายที่อื่นแต่ถ้าเกิดโยกย้ายไปขายที่อื่นแล้วหาที่ไม่ได้เนี่ย กรุงเทพมหานครก็จัดสถานที่ที่เป็นตลาดของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยที่กรุงเทพมหานครดูแลเนี่ยอยู่4ที่เป็นที่รองรับพูดตรงๆนะบริเวณนั้นถ้าสมมติว่าขายผัก คุณเอา อย่างอื่นไปขายมันก็ขายไม่ได้มันต้องดู character ของผู้ค้าแล้วก็ดู character ของตลาด
ด้านผู้ค้าที่ยังคงวนเวียนมาขายของบริเวณถนนมหาราชก็เปิดใจเกี่ยวกับเหตุผลที่ไม่ย้ายมาขายในพื้นที่ใหม่ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดให้ว่าพวกเขาเข้าใจกับมาตรการจัดระเบียบร้านค้าแผงลอยของทางกรุงเทพมหานครแต่สาเหตุที่พวกเขาไม่อยากย้ายไปขายยังพื้นที่ใหม่นั้นเพราะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากบ้านของพวกเขาอีกทั้งสถานที่เหล่านั้นไม่เหมาะกับสินค้าที่พวกเขาขาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ขายให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
แล้วเราได้ไปดูพื้นที่ที่เขาบอกว่าเขาจัดไว้ให้บ้างหรือยังคะ
ดูค่ะแต่ไม่ดี ของป้าเนี่ยจะขายเฉพาะต่างชาติที่อื่นจะขายไม่ได้เลย เคยไปมาแล้วขายวันละใบสองใบ ค่าที่ก็ อย่างสนามหลวง2ก็350ก็ แถวนี้ก็200ยังต่ำ แล้วไหวแล้วฮะ
แม้ขณะนี้ผู้ค้าหลายรายจะยอมย้ายออกจากบริเวณทางเท้าตลอดถนนมหาราชแล้วแต่นี่ก็เป็นคำถามต่อไปว่าหากพวกเขาไม่ย้ายไปยังพื้นที่ใหม่ที่กรุงเทพมหานครจัดให้พวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนและหลังจากนี้เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะกลับมาค้าขายยังพื้นที่เดิมอีกหรือไม่ ทางกรุงเทพมหานครจะรับมือกับปัญหาในอนาคตอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อไปค่ะ มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพสุชาดาแก้วนางสน.บานเย็นรายงาน
ก็ถือเป็นการคืนพื้นที่ทางเท้าให้กับประชาชน
ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่มีร่วมกันพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวของใครนะคะ
ครับผม ใช่ครับ